ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่ง อ๋ออย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไปแจ้งเตือนท่าน แล้วก็กดถูกใจด้วยครับผม มาครับ ผมได้ตัวใหม่มา เนี่ยครับ ไม่ค่อยกวนเลยครับ ตัวแม็กครับ เห็นไหมครับ ในเครื่องแม็กเป็นเป็นเครื่องฝาคำนวณรุ่นเก่านะครับ คือฝาคำนวณสมัยก่อนเนี่ยเอาผมเอาเอาไปทำทางเมืองจีนนะครับ นะครับ แม็ก รับประกันความแม่นยำไม่ใช่ของ นมเนมหลอกขายกันนะครับผมพวกนั้นหลอกกันนะครับอย่าไปซื้อแม่มนะครับ ทำหลอกขายกันมั่ว มันจะมีโค้ดแทงนี่อีกตัวหนึ่ง ตีต่ำ มันมีโหมดแทงสองสามโหมด ถ้าไม่สั่นเล่นแดงครับ เอาดูนะครับนี่อีกโหมดหนึ่งโหมด โหมดหนึ่งเนี่ยครับเขาส่งมาทางไลน์ให้ผม โหมดหนึ่งก็ถือแทงตามนี้นะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นะครับโหมดหนึ่งเป็นโหมดนี้ เดี๋ยวผมจะเขย่าให้ดูนะครับ อ่ะดูเลยนะครับ ครับผม เอาดูนะครับนี่ผมจะเขย่าให้ดู เล่นตามโหมดนี้นะครับ อ่าสั่นสามทีเครื่องไม่ค่อยกวนเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยผมลองอยู่ติดถนนนะลองอยู่ร้านผมติดถนนสั่นสามทีเอาดูนะ สามทีมีอะไรหกห้าสามสี่สามสี่ห้าอ่ามีไหมเนี่ยสามที นะครับสั่นสามทีเนี่ยหกห้าสามสามสี่ห้าเอาดูนะ มีไหมปุ๊บ หกห้าสามสามสี่ห้าโดนเต็มๆครับได้ลูกสามจุดสองทางอีสานนะครับ ลูกสามจุดสองทางอีสานแล้วโทษทีนะครับจานหนาปึ๊กดิน ไม่หัวน็อตหัวแหวนครับแล้วก็ ฝาสองชั้นหนาๆแบบนี้เลย ครับเฉพาะฝาผมขายเป็นพันนะครับเนี่ยเห็นไหม เฉพาะฝาอันเนี้ยครับฝาทางอีสานมันจะไม่มีเสียงครับ เอาดูนะครับ เอาดูครับ นี่ไม่สั่นแล้วเล่นแดงได้นะจักสีเอียว มีมีแดงตัวหนึ่ง เอาดูครับ อ่าสั่นสามทีอีกอ้าวมีไหม สามทีก็หกห้าสามสามสี่ห้าอีกที่เหมือนที่ผมไม่ดูครับผม หกห้าสามสามสี่ห้า อ้าวเดี๋ยวบางคนหาว่าโม้หรือเปล่าเอาดูนะ อันนี้มันขึ้นหกห้าสามนะครับสั่นสามทีเดี๋ยวเอา ปูทัวร์ให้ดูครับอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงเอากันเห็นเห็นเลยครับเครื่องตัวนี้คือรับประกันความแม่นยำนะครับผมราคาสูงเนี่ยครับ คือมันสั่นมาสามทีเห็นไหมครับเนี่ยเขาให้เล่นหกห้าสามสามสี่ห้านะครับ เนี่ยครับ เอาดู นะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดครับแล้วมันก็ขึ้นหกห้าสามนะครับผม อ่ะดูอีกครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสามที สามสี่ห้าหกห้าสามอยู่นี่แหละถ้ามันส่งมาค่ะโซนเนี้ยครับ เนี่ย สามสี่ห้าหกห้าสามสี่ห้าหกถูกหมดเลยเนี่ยเห็นไหมครับโซนสูงครับ อ่าสามเปิดแล้วนะสามสี่เปิดแล้วถูกทุกเปิดเลยเห็นไหมครับ อันนี้กี่ทีสี่ที อันนี้ไม่ใช่นะคือสี่ทีแรกครับสี่ทีเป็นอะไรดู อ่าครับสี่ทีมันเป็นอะไร เนี่ยสี่ทีเสียหกเขาให้เล่นเสียหกเลย โซนสูงนะครับสามทีสี่ทีขึ้นไปนี่คือโซนสูงครับผม มีไหม อืม สี่ห้าหกมันเป็นห้าห้าสี่ ถูกแค่ทุกเปิดเลยครับเนี่ยเพราะว่าถ้าคู่มาทางเราถือว่าเป็นวัดถือว่า เป็นกำไรของเราครับ อันนั้นคืออะไร ใครส่งมา ฮะ อะไร เอาสองที สองทีคือห้าสามสองครับสองทีห้าสามสอง สามต่ำสองต่ำเราเล่นได้เดี๋ยวมันมีไหมไอ้นี่สั่นสองทีนะเอาเดี๋ยวเปิดโปรชัวให้ดูก่อน เล่นห้าต่ำนี่จะไม่เสียยังไงก็ไม่เสียเนี่ย คือเครื่องสั่นสองทีมันให้เราเล่น เนี่ยเล่นสามสองห้าสามสองครับยังไงก็ไม่เสียครับผม นี่ สามต่ำสองต่ำ ถูกอีก เป็นยังไงครับเครื่องผมไม่ใช่อะไรครับเล่นมันเล่นได้ก็คือเล่นได้ครับ อันนี้ไม่สั่นเล่นแดง ไม่สั่นเล่นแดงเลย เห็นไหมครับคือไม่สั่นคือเล่นแดงเลยเห็นไหมครับ ซีซีเอลเลยถ้าเครื่องเงียบเนี่ยคือเล่นแดงครับเนี่ย เป็นไงครับ ผมไม่อยากจะพูดถ้าพูดไปแล้วมัน คือมันสุดยอดนะครับผมเอาดูนะครับ อ้าวเครื่องสั่นทีหนึ่งปึ๊ก เราต้นเลย สี่ เอล สี่ สอง สี่ เอล สี่ สอง สี่ สอง เอล เล่น สี่ สอง เอล สี่ ต่ำเอลต่ำเล่นเลยครับ มีไหมดูพร้อมกันเลย มันเป็นห้าสามสอง มันเครื่องสั่นทีหนึ่งมันก็เป็นโซนต่ำอยู่ดีเราเล่นโซนต่ำเราก็ได้ครับสองทีลงมาคือเป็นต่ำครับผม อ่ะดู สองทีกักห้าต่ำ กักห้าสามครับหกสี่โยนห้าสามเอามีไหมห้าต่ำห้าสามสองสามต่ำสองต่ำ อืมเป็นสี่เอี่ยวทีนี้ โซนต่ำอีกแล้วครับเนี่ยคือไม่ผิดโซนแสดงว่าเครื่องไม่หลอกนะครับคือมันไม่ผิดโซนนะครับเราเล่นโซนต่ำสองทีลงมาหาทีหนึ่งหรือไม่สั่นเนี่ยเราเล่นโซนต่ำ ถ้าสามทีขึ้นไปหาสี่ทีเนี่ยโซนสูง คือมันถูกถูกโซนกันนะครับเอาดูดูเม็ดใหญ่อันนี้เม็ดแค่สามจุดสองนะครับทางอีสานนะครับ เอาดูลูกใหญ่กัน ดูลูกใหญ่ผมจะแม่นั่นนะครับผมจะเขย่าลูกใหญ่สักสี่ทีห้าที ห้าที เอี่ยวตับเต็งหกเอี่ยวตับเต็งห้าหกห้าเอี่ยวครับ อืม หกห้าเอี่ยวหกสองเอี่ยวถูกหมดเลยเห็นไหม เนี่ยมันเนี่ย หกหกห้าเอี่ยวก็ถูก ห้าสองเอี่ยวก็ถูกหกสองเอี่ยวก็ได้หมดเนี่ยเอา ห้าทีมาเล่นอะไรดูนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ เอฟ ซี ดู เครื่องผมคือมาตรฐานมันก็มาตรฐานอยู่ อ่ะลบไปไหนแล้วล่ะตัวนะ ของคือของมันไม่มีอะไรกันอยู่แล้วนะครับของแท้อยู่แล้วนะครับ เราเล่นหกห้าเอี่ยวแล้วครับผม เดี๋ยว ของผมมันไม่ไม่ไม่บันทึกกระดาษไว้ทางเมืองจีนเขาไม่ส่งให้ตะกี้นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม คือเครื่องตัวนี้ผมรับประกันนะรับประกันความแม่นยำนะครับ ซื้อไปแล้วต้องต้องเล่นได้เงินไม่ใช่ซื้อไปแล้วไปนั่งร้องไห้ไม่ได้นะเนี่ยครับ เนี่ยตะกี้นี่มันสั่นห้าทีใช่ไหมเนี่ยสั่นห้าทีมันเล่นหกสองเอี่ยวห้าสองเอี่ยวหกห้าสองก็เล่นได้หกสองเอี่ยวก็เล่นได้หกห้าเอี่ยวก็เล่นได้หกห้าสองก็เล่นได้เนี่ย เห็นไหม ถูกทุกเปิดเลยนะครับตั้งแต่ลองมาเนี่ยไม่เคยพลาดเลย อ้าวสั่นสองทีแล้วทีเนี้ย กี่นาทีแล้วกี่นาทีเดี๋ยวผมให้ทีดูนี่สั่นสองที เอาดูนะครับนี่สั่นสองทีเนี่ย ปึ๊กปึ๊กสองทีกักสามสองห้าสามสองก็โซนต่ำอยู่ดีครับนะครับ คือสองทีลงมาหาทีนึงเนี่ยหรือไม่สั่นเลยเล่นแดงเนี่ยโซนต่ำอยู่ดีนะครับผม ไม่ผิดโซนแน่นอนครับถ้าไม่ใช่ลูกคู่ถ้าไม่ใช่ตองหกตองห้านะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยสามต่ำสองต่ำเอี่ยวต่ำเนี่ยก็โซนต่ำอยู่ดีเห็นไหมครับ แต่ถ้ามันจะหลอกเราคือลูกคู่แค่นั้นเอง อันนี้สั่นสามทีแล้วขึ้นขึ้น สั่นสามทีแล้วก็ขึ้นไล่ขึ้นบนเลยทีนี้สั่นสามทีเล่นอะไรเดี๋ยวดูนะ สั่นสามทีเล่นอะไรดูครับ เนี่ยสั่นสามทีหกห้าสามสามสี่ห้า เนี่ยครับโซนสูง มีแน่ๆครับเอาดึงมาเปิดให้ดู มีไหม อันนี้คือลูกวัดดวงอะไรวัดดวงหมดนะ อืมสามสี่ห้า ถูกทุกเปิดอย่างนี้ท่านจะเสียไหมครับเนี่ยผมถือว่าเก้าสิบไม่ใช่เก้าสิบนะผมถือว่า พันเปอร์เซ็นต์เลยไปเนี่ยทุกๆเปิดครับแต่ถ้าลูกคู่แล้วมันก็จำเป็นนะครับมันจะก็จำเป็นลูกคู่ครับเครื่องเพราะว่าเครื่องเราบางทีมันอันนี้คู่มาทางเราเนี่ยถือว่าเป็นกำไร ถ้าดันคู่ไปทางเจ้ามือเลยยุ่งเลยขี้แตกเลยแต่นี่แต่นี่มันคู่มาทางเรามันเป็นกำไร นะ อ้าวเครื่องสั่นทีเดียวปึ๊กเราเล่นเลยอันนี้ก็โซนต่ำ มันถ้าเล่นสี่สองเอียวสี่ต่ำเอียวต่ำสองต่ำอะไรเราก็เล่นประมาณนี้ครับเครื่องสั่นทีเดียวปึ๊กเนี่ย สี่และสี่สองสองสี่สองเอียวมันให้เล่นสี่สองเอียวไหมครับ แม่นไหม เอฟ ซี ถ้าแบบนี้ เอฟ ซี จะเล่นได้ไหม ผมถามหน่อย แล้วเครื่องไม่ได้ว่าเป็นมโนมเนี่ยมันมันหลอกขายอะไรให้กันนะครับคือของแท้ครับของจริง ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ของหลอกขายเขาคือของ เขาเขาไม่อะไรครอบแล้วเขาก็กดตัวส่งซิกใส่เขาโกหกพวกท่านนะครับอย่าไปซื้อแม่มันนะครับ จะซื้อเนี่ยคือคุยกับผมได้คือเครื่องผมตัวนี้แคปไปเลยครับตัวแม็กนะครับ เนี่ยครับเสียง Sound Max ตัวนี้นะครับผม นะครับเครื่องมันต้องเป็นตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามด้วยกระดิ่งปิ๊งๆนะครับ นะครับร้านก็ร้านใหญ่นะครับผม ร้านใหญ่ครับ อยากเล่นอยากได้อะไรมีหมดเลยครับในร้านนะครับ นะครับเครื่องตัวเครื่องตัวนี้ผมจะเป็นของผมให้ดูเลย แม็กครับ รับประกันมาตรฐานครับ คือล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์เครื่อง ครับไม่ใช่มามโนหลอกกันขึ้นมา ไม่ใช่ครับ อ่าครับไปแล้วครับผม